สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอใครมีติดแต่ Soundtiss อีกแล้ว วันนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าหน้าปกของเราเนี่ยเราจะแต่งเป็นใครนั่นก็คือเซเลอร์มูนนั่นเองหาคาถาไม่เจอและหลายทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาสานฝันสำหรับวัยเด็กคนก็คือการแต่งหน้าเป็นเซเลอร์มูนนั่นเองนะคะ ซึ่งพูดเลยว่าข้างหลังอะเราพยายามที่จะเนรมิตให้มันออกมาได้ใกล้เคียงกับห้องของเซเลอร์มูนที่สุดทุกคนเพราะว่าเราก็ไปทำ research มาใช่ไหมว่าห้องเซเลอร์มูนมีอะไรบ้าง ฉันหาตุ๊กตาไก่นานมากนะทุกคน คือจริงๆแล้วในเรื่องอ่ะมันเป็นนาฬิกาไก่ แต่ว่ามันไม่สามารถหาแบบทรงนั้นได้ เราก็เลยหยิบเป็นตุ๊กตาไก่มานะคะทุกคน แก้ขัดไปก่อนเนาะ แต่ว่าตุ๊กตาไก่อ่ะเหมือนมาก งงมาก ทีนี้อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะมาแต่งหน้าเป็นเซเลอร์มูน ซึ่งมันเป็นการแต่งหน้าที่แบบหนักมากเหลือเกิน
งานวิกงานตางานแก้มงานปาก
คือหนักไม่ไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปแต่งหน้ากันว่าแต่งหน้าหนักๆแบบนี้ทุกคนอาจจะกลัวการเป็นสิวและกลัวการอุดตันใดๆ ซึ่งเราไม่กลัว เพราะว่าเรามีสิ่งนี้ทุกคน Kindness Easy Peasy Makeup Melting Cleanser นั่นเอง ก็คือเขาว่าออกมาใหม่ทุกคนเราจะขอเรียกน้องเขาว่าน้องม่วงแล้วกันเนาะ เพราะว่าสีม่วงทั้งทั้งแพ็กเกจขนาดนี้นั่นแหละทุกคน จริงๆเราก็เคย review ไปแล้วนะคะ เป็นแบบรูปภาพตอนที่เราแต่งหน้าเป็นซอมบี้ในโรงเรียนซอมบี้นั่นเองก็คือใช้ล้างแบบเมคอัพซอมบี้ออกไปเลยก็คือเนี้ยดีมากทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็อยากให้ลองกันเพราะว่าจริงๆแล้วแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เหมาะกับผิวแพ้ง่าย เราก็ใช้หลายอย่างของเขามากๆนะคะกันแดดอะไรอย่างเงี้ยใช้มาแบบนานมากๆเราเคย review กันแดดของเขาไปด้วยแบบโคตรดี อันนี้มันจะเป็นเนื้อครีมเวลาที่เราแต่งหน้าใช่ปะ เราก็คือถูๆแบบนี้ทุกคน มันก็คือออกเลย เราอ่อนโยนมากสุดๆไปเลยจ้า ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปล้างให้ดูหลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จนะคะ ตอนนี้เราก็ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะจ๊ะ เราจะมาเริ่มกันที่งานผิวกันก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยก็ใช้เป็น Jovina อีกแล้วค่ะพี่สาว Jovina Everyday Perfecting Cushion Long Wear เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกมาวันนี้นะคะ เราใช้ฟองน้ำในการลงเพราะว่าเราอยากได้ความรวดเร็วปึ๊บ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 อันนี้ก็คือเราใช้เบอร์สี่นะคะ จะบอกว่า คือเอาจริงป่ะต่อให้ทุกคนไม่ดูเซเลอร์มูนอะทุกคนก็ต้องรู้จักเซเลอร์มูนเพราะว่ามันคือตำนานมันคือตำนานการแปลงร่างที่แบบนานมากถ้าฉันเป็นตัวร้ายอะฉันจะยืนเท้าเอวแล้วอย่างนี้เสร็จยัง แปลงร่างเสร็จยังถ้าครบแก๊งนะถ้าเป็นตัวร้ายอะทำเสร็จแล้วภารกิจเสร็จแล้วตัวร้ายอะเขาเพิ่งแปลงร่างเสร็จ <laughs> แต่ว่านั่นแหละมันก็เป็นจริตที่ทุกคนอะชอบทุกคนดูแล้วก็รู้สึกว่าฉันอยากจะแปลงร่างเป็นเซเลอร์มูนซึ่งตอนนี้ทุกคนเขาก็เดินทางมาถึงห้าภาคแล้วนะคะ
เซเลอร์มูนคือนักเรียนสาวชั้นมสอง
เซเลอร์มูนอยู่มสองเหรอ
กัน
เรียนไม่ดีกีฬาก็ไม่เก่ง
อย่าหาคำตอบจากเขาเลย
มันคือ skill นางเอกพระเอกทุกคน skill นางเอกพระเอกต้องอะไร
ต้องแสนซุ่มซ่ามเรียนไม่เก่งไม่เอาไหนอะไรก็ไม่ดี
แต่แปลงร่างปุ๊บเก่งเลย ต่อไปนะคะเราก็จะมาลงคอนซีลเลอร์กันวันนี้ก็ใช้เป็นของ NARS นะจ๊ะ
เซเลอร์มูนมีกี่สี
เซเลอร์มูนมีหลายสีเซเลอร์มูนมีหนึ่งคนแต่ว่ามีเซเลอร์มาเขาจะเป็นตัวแทนแห่งดาวต่างๆไงพี่ออส
อ่ะ มาคือดาวอังคารแล้วทำไม moon ถึงเป็นดวงจันทร์อ่ะมันดวงเล็กสุดอ่ะมันมันทำไมเป็นแบบเซเลอร์เอิร์ธอะไรเงี้ย
เอ้า
ใครอยากให้พี่ตู่แต่งครบทุกตัวคอมเมนต์มา
ฮะ <laughs> อะไรนะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาปัดแก้มกันแก้มของเซเลอร์มูนเนี่ยก็จะมีความแบบละเลื่อละเลื่อแล้วก็มีสองจุดตรงนี้ใช่ไหมวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะใช้เป็นสีแบบชมพูนะคะอันนี้เป็นมิสทีนะจ๊ะมิสทีมาแล้วค่ะเบอร์ศูนย์สองนะจ๊ะเป็นสีชมพูแบบนี้ ปัดที่หน้าแก้มเลยแบบนี้คือที่เราปัดตอนที่ยังไม่ได้ลงแป้งที่หน้าทุกคนเราอยากให้หน้ามันแบบเงาเงา นี่หน้าก็จะเงาๆแบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปเราก็จะมาลงแป้งกันนะคะวันนี้ก็ใช้เหมือนเดิมอีกแล้วก็คือสีจันจ้าตลอดไปเบไปที่ใต้ตานะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแต่งตากันนะคะทุกคนคือจริงๆแล้วอะอนิเมะเขาก็ไม่ค่อยมีสีตากันหรอกคือเขาก็วาดให้มันแบบตาโตๆอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราก็คือเพิ่มเข้าไปตามจินตนาการของเรานะคะเราก็จะแต่งเป็นโทนน้ำตาลชมพูซึ่ง palette ที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นของซูเปอร์มัมจ้าซึ่งเราจะลงสีน้ำตาลไปก่อนนะคะก็ใช้สีน้ำตาลอ่อนอันนี้ ต่อไปใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นนะคะเป็นใช้สีนี้ ลงไปที่หางตานะคะ ก็ลงตาล่างนะคะ คนต่อไปนะคะก็จะลงเป็นโทนสีชมพูกันบ้างนะจ๊ะใช้อันนี้เลย ลงไปที่ใต้ตานะคะ แล้วก็ลงไปที่หางตานิดนึงนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลงเป็น Dolly Eye นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นของ Sephora นะคะใช้เป็น Shimmer Pencil แบบนี้ก็ลงไปเลยจ้า แล้วก็ตามด้วย Shimmer ที่อยู่ใน palette นี้เลย แล้วก็ลงไปที่กลางตานะคะ หัวตาด้วยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะมากรีดอายไลเนอร์กันวันนี้ใช้ของ Deja Vu Lasting Fine นะคะใช้เป็นสีน้ำตาลนะ วันนี้เราจะเน้นกรีดให้ตามันดูโตๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะกรีดตาล่างให้มันเลยตาจริงของเราออกมานิดนึง ตาจะได้ดูโตๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะใช้สีน้ำตาลเข้มลงไปที่ใต้ตา ทับลงไปหน่อยให้มันฟุ้งๆ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาติดตาสองชั้นกันนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าตาเนี่ยมันก็ต้องมีความโตแล้วก็แบวๆเนาะ ตอนนี้ก็คือเราติดตาสองชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากรีด liner เพิ่มกันหน่อย ให้ตามันดูแบบโตๆคมๆนะฮะ วันนี้ก็ใช้เป็นนี่ Mistine So Black ตอนแรกคิดว่าเนี่ยมันจะใช้ยากทุกคน แต่ว่าพอได้ลองใช้แล้วอะเออ มันเขียนง่ายนะจริงๆแล้วอะ ต่อไปนะคะเราจะมาปัดมาสคาร่ากันนะคะ ด้วย Maybelline Hyper Curl จะหมดแล้วสุด ต่อไปนะคะขนตาที่เราจะใช้ในวันนี้จะเป็นขนตาแบบช่อ จะได้แบบฟรุ้งฟริ้งแบบสุดๆไปเลยนะคะ อันนี้เราซื้อมาจาก Shopee เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะติดขนตาล่างด้วยขนตาล่างเขาก็ปังอยู่นะ นี่ในในตลับนี้เขาก็จะมีขนตาล่างมาให้เลยนะคะ มาค่ะทุกคนงานตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือได้ตาที่แบบแบ๊วสุดๆ ต่อไปจะมาเขียนคิ้วนะคะ คิ้วของเซเลอร์มูนก็คือเล็กมาก แล้วก็ต้องเป็นสีทองนะจ๊ะ วันนี้ใช้ที่เขียนคิ้วของ Nich นะคะ เป็นตัว Enchanted อันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นสีสีน้ำตาลอ่อนๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาปัดคิ้วให้มันแบบสีทองไปเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็ใช้เป็น อี ทู ดี นะคะ Color My Brow เบอร์ห้า เดี๋ยวเราจะมา contour หน้ากันนะคะทุกคน วันนี้ก็ใช้เป็น Mac Studio Fix นะคะ ใช้สีตรงกลางเลย แล้วก็ไล่ดั้งด้วย เดี๋ยวเราจะเพิ่มไฮไลท์แบบกรุบกริบที่หน้านะคะ ด้วยสีนี้เลย แล้วก็ลงไปที่โหนกแก้มนะคะ น่าจะได้วิงวิง ต่อไปนะคะเราก็จะมาทาลิปสติกกัน เราก็จะมาเริ่มกันด้วยการทาสีนูดก่อน เพราะว่าเราจะทาแบบ ombre นะคะ วันนี้ใช้ของ Dolce and Gabbana สี Passion Lip หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาทาลิปสีชมพู อันนี้ใช้ของ Super Mom เบอร์ จี เอส หนึ่งหนึ่ง นะคะ สีนี้น่ารักมากทุกคน เอามาทาด้านในปาก สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะมาทาลิปกลอสกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ Peripera นะคะ สี่ศูนย์สี่ มันก็จะไม่เชิงกลอสหรอกทุกคน มันก็จะเป็น feel แบบ tint ที่ทำให้ปากฉ่ำ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวขอตัวไปแปลงร่างก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวกลับมา กลับมาแล้วทุกคน พูดเลยนะคะว่าลุคนี้เนี่ยสานฝันมาก เราจะบอกว่าวันนี้แต่งหน้าน่ารักมาก นี่เห็นไหมเราเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราต้องชมตัวเองเข้าใจไหมทุกคน คือมันไม่ได้เป็นการหลงตัวเองนะ มันคือการให้กำลังใจตัวเอง เพราะว่าวันนี้เราสวยมากจริงๆ <laughs> ขอบคุณนะพี่ออสเป็นเวลา สองทุ่มมันก็เป็นเวลาของการล้างหน้านั่นเองค่ะหลังจากที่เราแต่งหน้ามาหนักหนาเหลือเกินจะบอกว่าจริงๆแล้วอะเราแต่งเสร็จเราก็ไปทำคอนเทนต์เยอะแยะมากมายแล้วนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงไม่ต้องเสียดายนะคะเพราะว่าชีวิตเราต้องล้างหน้านะคะไม่งั้นเราจะเป็นสิวนะคะอย่างที่บอกไปที่ต้นคลิปนะคะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างหน้าด้วยสิ่งนี้นั่นเองกับตัว Kindness Easy Peasy Makeup Melting Cleanser นั่นเองจ้าจะเป็น cleanser นะคะทุกคนเขาจะเป็นเนื้อ melting cream นั่นเองนะคะคือมันก็จะเหมือนครีมสีขาวๆแต่มันจะเหมือนแบบครีมนมอะไรแบบเนี้ยแล้วเวลาที่เราล้างเราก็แค่แบบถูๆไปที่หน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบล้างง่ายมากทีนี้ก่อนที่เราจะไปล้างกันนั้นขออนุญาตขอวิกก่อนนะคะ <laughs> เศร้ารอ
อืม
<laughs> ขออนุญาตแปลงร่าง ว้าว
เจ็บแน่น
อดทนนะ
ว้าว
อน อืม
โอ้
เป็นลมจ้าเลยมึง
เบาวะ
อีคิวซังต่อ
<laughs>
ไป
สุกี้สุกี้สุกี้
เดี๋ยวแต่ง อีคิวซังต่อเลย ลูน่า ไม่อันนี้น้องไม่ได้ชื่อลูน่า
คืออะไร
ถ้าน้องตัวขาวน้องชื่ออีกชื่อนึงไม่รู้อะทำไมไม่มาตอนจะใส่วิกอะ
จำไม่ได้
ถีบด้วยหนึ่งที มาทุกคนอันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นเนื้อ melting cream แล้วก็อันนี้อ่อนโยนมากสารสกัดจากธรรมชาตินะคะตัวนี้นะคะเขาก็จะไม่มีสารที่แบบคนส่วนใหญ่เขาแพ้กันนะคะเช่นพวกแอลกอฮอล์น้ำหอมซิลิโคนหรือว่าพวกสีสังเคราะห์อะไรแบบนี้นะคะที่มันจะก่อให้เกิดการแบบอุดตันใดๆขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้นะคะเขาได้รับการทดสอบจาก Dermscan Asia แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะอย่างที่บอกว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจแล้วก็น่าลองนะคะแล้วก็ใครที่แบบไม่ชอบใช้ oil เพราะว่าบางทีใช้ oil แล้วมันแบบสิวขึ้นหนักกว่าเดิมหรือบางคนก็ไม่อยากใช้สำลีเพราะว่าสำลีเนี่ยบางทีมันบาดหน้าใช่ไหมคะตัวนี้ก็คือเหมาะมากอย่างที่บอกว่ามันเป็น melting cream เวลาที่เราใช้อ่ะเราก็แค่บีบออกมานะคะนี่วิธีการใช้ ให้น้องออกไปเยอะจริงๆอ่ะ บีบมานะคะบีบลงมานะคะทุกคนแล้วก็ค่อยๆนวดเบาๆนวดก่อนหนึ่งกลุ่ม ขออนุญาตถอดขนตาแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เราจะเริ่มแล้วนะ นี่ทุกคนเห็นไหมว่ารองพื้นมันก็จะแบบ มันก็จะออกมาเวลาที่เราถูนะคะ พวกเครื่องสำอางกันน้ำหรือว่าเครื่องสำอางที่มันล้างออกยากๆอะไรเงี้ยตัวนี้ก็สามารถล้างออกได้นะคะก็นวดวนๆแบบนี้
แสบตาปะ
ไม่แสบเลยเคยใช้บาล์มอะไรเงี้ยใช้แล้วแสบตามากทุกคนอันนี้คือแบบไม่แสบเลยนะคะแล้วก็ไม่มันไม่มันเลยเพราะว่าเคยใช้แบบพวก oil กับ balm อะพอถูที่ตาปุ๊บคือ oil เข้าตาไปเลยจ้ะ นี่ทุกคนอันนี้ก็คือเราไปล้างด้วยน้ำเปล่ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือข้างที่แบบล้างไปแค่รอบเดียวเมื่อกี้ก็คือถูๆเสร็จปุ๊บออกหมดเลยทุกคนเนี่ยแล้วก็พวกมาสคาร่ากันน้ำอะไรที่มันแบบล้างออกยากๆอ่ะอันนี้ก็คือล้างออกหมดเลยแล้วไม่ได้ใช้เยอะเลยนะเมื่อกี้คือบีบออกมาแล้วก็ถูได้เลยนะคะดีมากทุกคนแล้วมันไม่เหนอะหนะเลยอะตอนเนี้ยแล้วหน้าไม่แห้งด้วย อันนี้เราว่ามันดีมากเลยอะเพราะว่าเวลาที่เราไปแบบไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องพกสำลีไม่ต้องพกอะไรหลายอย่างก็คือหลอดเดียวเอาอยู่เลยนะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะน้องม่วงคนนี้เขาลดราคาอีกด้วยนะคะทุกคนตัวเนี้ยหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราคาปกติเก้าร้อยแปดสิบนะคะลดเหลือสี่ร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะจ๊ะ ราคาดีมากทุกคน ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ง่ายมากๆทุกคนที่ Shopee Lazada Konvy Watsons EVEANDBOY Beautrium เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ต่างๆไว้ที่ description ให้นะจ๊ะ ตัวนี้ก็คือน่าลองมากจริงทุกคนป้ายยาทุกคนตรงนี้เลยนะว่ามันใช้ดีมาก โอเคทุกคนนี่นะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยล้างหน้าแบบสะอาดหมดจดสุดๆนะจ๊ะก็นั่นแหละทุกคนสามารถไปซื้อตามได้นะคะตอนนี้ฝนตกอีกแล้วรีบปิดคลิปดีกว่าเดี๋ยวเสียงมันจะหนักไปมากกว่านี้ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เออ
<laughs> เฮ้ย อยู่ดีก็ตก งงมาก